คนพิการต้องรู้ แอปพลิเคชันบัตรคนพิการ ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS โดยสามารถเข้าไปพิมพ์ค้นหาได้ที่ App Store และ Google Play โดยพิมพ์ค้นหาคำว่าบัตรคนพิการ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เปิดแอปพลิเคชัน ใส่ข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่วันเดือนปีเกิด และใส่วันออกบัตรประจำตัวคนพิการ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบกันได้เลยครับ โดยมากำหนดรหัสความปลอดภัยด้วยตัวเลขหกหลัก แล้วยืนยันรหัสอีกครั้ง เมื่อเข้าสู่หน้าแรกแล้ว ก็จะพบกับ ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลสิทธิคนพิการ ช่องทางการค้นหางาน ช่องทางการกู้ยืมเงิน สายด่วนคนพิการ หน่วยงานที่ให้บริการด้านคนพิการ และข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆครับ แอปพลิเคชันนี้สะดวกสบายมากเลยครับ เพราะว่าทำอะไรได้หลายอย่าง เราไปดูกันเลยครับว่าทำอะไรได้บ้าง ไม่ต้องพกบัตรให้ยุ่งยาก เพราะข้อมูลของท่านจะอยู่ในแอปพลิเคชันนี้แล้วครับ แอปพลิเคชันนี้รวบรวมทุกสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนพิการควรได้รับ โดยสามารถเข้าศึกษาข้อมูลและกดเพื่อรับบริการต่างๆได้เลย ท่านสามารถค้นหางานได้ง่ายแค่ปลายนิ้ว สามารถค้นหางานได้ตามภูมิลำเนา เว็บไซต์ไทยมีงานทำ โดยลิงก์ข้อมูลกับตำแหน่งงานของกรมการจัดหางาน และเว็บไซต์ตลาดงานคนพิการ ท่านยังสามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผ่านระบบออนไลน์ได้อย่างง่ายและรวดเร็วด้วยครับ หรือเกิดเหตุฉุกเฉิน ท่านก็ยังสามารถติดต่อศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งพันสาม หรือ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า สายด่วนคนพิการประชารัฐก็ได้นะครับ ท่านยังสามารถหาหน่วยงานที่เกี่ยวกับคนพิการได้อย่างง่าย ครบจบในที่เดียว หรือยังสามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆได้อีกด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันได้เลยครับ